สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนนะครับผม คลิปนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับ ผมเซลลักนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับผม U สามหก นะครับรถขุดนะครับผม อ่า U สามหก สามจุดหก ตันนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นตัว ตัวดาก ดากสั้นเนาะพี่น้องเนาะเออเอิ้นว่าดากสั้นก็ว่าได้นะครับ ตูดสั้นนะครับ ตูดสั้นนะครับผม <laughs> เออ แต่ตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นี่จะเป็นตูดยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตูดสั้นนะครับ U สามหก นะครับผม เออตัวนี้รถปี หกหก พี่น้องนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ช่วงล่างสวยๆเดิมๆนะครับผมนี่แท็กตีนนะครับ เดิมๆนะครับผมเนี่ย รถสวยๆงามๆนะครับ ปีหกหก พันสองร้อยชั่วโมงนะครับพันสองร้อยแปดสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่แปดแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม อ่าหรือว่าดาวนะครับ ดาว ตัวนี้ดาวอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ผ่อนสี่ปีนะครับผ่อนสี่ปี รายเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับผมหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมตัว U สามหก นะครับกะโทรหาเซลล์หลักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับผม ตัว U สามหก นี่จะเป็นตัวตัวสั้นนะครับ ดากสั้นนะครับเนาะอ่าแต่ตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม นี่จะเป็นตัวดากยาวนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับผม ตัวนี้สามารถเอาเขาในแบบที่แคบๆได้สบายนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม หรือว่าอยากให้เซลล์รักรีวิวรถรุ่นใดให้เบิ่งนะพาเบิ่งรถรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ